สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน และแล้ววันนี้วันที่ 30 นะครับ มันก็ได้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือมินิ G4 นะครับผมจะเรียกชื่อนี้นะ เพราะว่าเรียก G4 มันแปลกๆว่ะทุกคน เพราะว่ามันตัวเล็กๆอ่ะ อยู่ในเกมมันก็น่าจะตัวเล็กนะผมว่าเหมือนลูกน้องพวกแทงท็อปอ่ะ <laughs> ผมก็ขอเรียกว่ามินิ G4 แล้วกันหล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ย้อมแมวนะ ผมก็ ให้ผ่านนะตัวที่ไม่ย้อมแมวผมก็ชอบมากนะไอตัวพวกที่ไม่ย้อมแมวนะครับ ก็เป็นระดับ UR นะครับ ตัวใหม่นะสายเทคนิคนะครับ แล้วก็แน่นอนนะเป็นฝั่งปีศาจนะครับไอมินิ G4 ของเรานะ เหมือนมันจะไม่ได้เป็นคอนะครับ ไม่ได้เป็นคอ ใครคิดว่ามันเป็นคอก็มันไม่ได้เป็นคอใหม่นะ สำหรับไอ้เจ้ามินิ G4 นะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นระดับ UR G4 นะ G4 นะทุกคน เนี่ย ตัวเล็กปะทุกคน ทุกคนคิดว่าตัวเล็กปะผมว่าตัวเล็กนะ ตัวเล็กมากๆเลย ดู เทียบกับตัวอื่นเฮ้ยตัวอื่นก็เล็กปะ ตัวอื่นก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่หว่า แต่มันตัวเล็กๆเหมือนตัวเล็กกว่าตัวอื่นอ่ะเนี่ยอันยัง ดูแบบทัดอะไรแบบนี้ดู <laughs> แต่ก็รอดูในเกมนะครับรอดูในเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ รอวันที่มันเข้ามานะ ก็ แบบมันก็ดีมากๆนะ ตัวที่ไม่ย้อมแมวเนี่ย อย่างเช่นดูทัตสึมากิ มันก็ ใครที่ว่าไม่ย้อมแต่ผมว่าย้อมนะ ผมว่าย้อมนะทัดอะแค่ ผมตั้งขึ้นอะจากร่าง2อะ <laughs> แล้วก็โซนิกก็เปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนชุดก็ได้อยู่แต่ว่า G4 มันเปลี่ยนร่างเลยไงทุกคน จากร่างโตอะไหน G4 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 อยู่ไหนเนี่ย G4 นะเนี่ยจากร่างโตอะเป็นร่างกระจิ๋วอะมินิอะโคเท หัวเทจะจัด <laughs> บางคนเขาก็ว่านะไอ้เจ้า G4 มันโหดขนาดที่จะมาเป็น UR เลยเหรอ ในอนิเมะมันอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะแต่ว่า ในเกมเขาก็ใส่ skill มาค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะทุกคนเหมือนมันจะเอามาแก้ทางไอ้เจ้า เมทัลไนท์ SSR บวกเลยนะแต่ว่าผมว่ายังแก้ไม่สุดนะผมคิดว่ามันยังแก้ไม่สุดนะสำหรับเมทัลไนท์ผมว่ายังเล่นได้อะ แต่ว่ามันเป็นสายเทคนิคเหมือนกันนี่ว่า ตอนนี้มันมีตัวอะไรบ้างนะที่ติด meta นะก็ มีเป็น คออัศวินนี่ไม่ติดแล้วปะแต่ว่ายังพอเล่นได้อยู่อ่ะถือว่าคออัศวินไม่ใช้นะไม่ใช้นะก็มีซอมบี้แมนใช่ไหม แล้วก็พี่ดำ2เมทัลไนท์3ภูริ4แล้วก็ ตัวอะไรอีกเอริว5 เอ้ย นี่ด้วยดิ เออ ไอ้นี่ไม่ติดแล้วนี่ ลืมไปว่า ไอตัวนี้มันยังเล่นได้นะ แต่ว่ามีตัวดีกว่าก็คือโซนิกนะ โซนิกกับทัศนะ ก็ ถ้าจะเอามาแทนก็ ไม่รู้จะแทนตัวอะไรเลยนะทุกคนสำหรับ เมทัลไนท์เอ้ย ไม่ใช่เมทัลไนท์ดิ G4 นะ ยกเว้นที่จะมาแทนเมทัลไนท์นะทุกคนเพราะว่า ถ้าเล่นไอ้นี่มันก็ต้องมีสายต่อสู้2ตัว สายต่อสู้2ตัวก็มีเป็นภูริกับพี่ดำ จะมาแทนตัวไหนก็ไม่ได้ สำหรับ2ตัวนี้ แล้วก็จะมาแทนโซนิกกับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ น่าจะมีแค่ตัวเดียวแล้วแหละ นั่นก็คือเมทัลไนท์นะ ถ้ามันดีนะถ้ามันดีมากๆก็น่าจะเอามาแทนเมทัลไนท์ได้นะทุกคน ก็เป็น UR ที่ยังไม่ใช่คอนะครับทุกคน มาดู รายละเอียด skill อันนี้ผมแปลมาก็มาดูการแปลก็งงๆนิดนึงนะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็โจมตี120% ของพลังโจมตีนะ ต่อเนื่อง2ครั้งนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรปะ แล้วก็ติด สนามพลังสีแดงอ่ะทุกคน ก็คือไอ เหมือนใต้ดินอ่ะ เหมือนโซนิก UR เหมือนโซนิก UR ที่ ulti แล้วมันจะติดสนามพลังสีแดงอ่ะ เหมือนใต้ดินอ่ะ ใต้ดินล่าง SSR บวกนะทุกคนถ้าจะเอาง่ายๆนะ มาดู skill ulti นะทุกคน โจมตี combo นะครับ3ครั้งนะ3ครั้งนะ ต่อเป้าหมายแนวตั้งนะ ก็คือ2ตัวนะ แนวตั้งนะทุกคน เหมือนโบลอสล่าง SSR บวกนะทุกคน damage 420% ของพลังโจมตีนะ แต่ละ combo มีโอกาส 100% ที่จะติดชำนาญเผาไหม้นะ ก็คือเผาไหม้สีแดงๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น เผาไหม้แบบใหม่หรือเปล่า แบบ มันเหมือนกันเฉยๆ แต่ว่ามันแบบ เป็นแบบใหม่อ่ะ เหมือน stun อ่ะ เหมือน stun อ่ะ มันมี stun ธรรมดา แล้วก็มีชำนาญ stun อ่ะทุกคนแล้วก็มันมีแบบ stun แบบพิเศษอ่ะ แต่ว่า <laughs> มันเหมือนกันอ่ะอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ นั่น อันนี้น่าเมทัลไนท์น่าจะกันไม่ได้ ใช่ปะชำนาญเผาไหม้นะ1ชั้นนะ ตัวละครใด เคลื่อนไหวนะ จะสร้าง damage ต่อเนื่อง 150% นะ เมื่อครบ3ครั้งก็จะหายไป มันก็ เหมือนตัว อะไรนะ เหมือนพวกใต้ดินนั่นแหละทุกคนถ้าแบบ มีฝั่งตัวที่ติด สนามพลังเคลื่อนไหว มันก็ระเบิดระเบิดระเบิดไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนมันก็ มีติด3ตัวใช่ปะ มันจะติด 2 ตัวดิมันเป็นแนวตั้งมันน่าจะติด 2 ตัวนะ แต่ว่าทำไมเมื่อครบ 3 ครั้งก็จะหายไป หรือว่าตัวหนึ่งมันจะระเบิด 3 ครั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็ต้องรอดูตอนมันเข้ามานะทุกคน <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน แล้วก็ passive skill นะ passive skill ก็ ทุกคนสามารถเอาไปแปลได้นะเนี่ยเอาไปแปลแล้วก็ไปอ่านได้นะทุกคนผมก็ ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกันบางทีผมแปลก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะ เริ่มเกมนะเพิ่ม damage ต่อเนื่องให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 50% 4 รอบนะ แล้วก็ดูดซับ 40% ของ damage 40% ของ damage ที่เกิดขึ้นจากชำนาญเผาไหม้และระเบิดจะฟื้นฟู เหมือนจะฟื้นฟูเม็ดเกมนะอันนี้ฟื้นฟูชำนาญคุ้มกายน่าจะฟื้นฟูเม็ดเกมนะทุกคน ให้กับตัวเองและเพื่อนในแถว นี่น่าจะเป็นแนวนี้ปะ2ตัวที่อยู่ข้างเราปะสำหรับในแถวเนี่ย แล้วก็อันนี้ปลุกตื่นนะทุกคนปลุกตื่น skill ปลุกตื่นนะอันนี้เป็น skill ปลุกตื่น passive ปลุกตื่นเลเวล1นะทุกคน เมื่อเริ่มเกมศัตรูทั้งหมดจะติดชำนาญเผาไหม้นะทุกคนนั่นก็คือน่าจะ เริ่มเกมมาน่าจะติดชำนาญเผาไหม้เลยว่าน่าจะติดเม็ดแดงๆทั้งทีมเลยปะของฝั่งตรงข้ามนะ ก็สร้าง damage ต่อเนื่อง 150% 3 ครั้งเหมือนเดิมนะ ก่อนตัวละครใดเคลื่อนไหวจะล้าง stun ตรงนี้แหละทุกคนตรงนี้แหละที่ผมว่าจะมาแก้เมทัลไนท์อ่ะ จะล้าง stun 1 ครั้งและล้างชำนาญ stun อีก 1 ครั้งทุกคนก็คือใน1 turn มันจะล้าง stun ธรรมดาก็คือ stun ที่บุริ stun 1 ตัวแล้วก็จะล้าง stun ที่เมทัลไนท์ stun อีก 1 ตัวรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ เมทัลไนท์มันจะไม่ตกแบบ 100% นะรู้สึกว่าผม <laughs> ในความรู้สึกผมนะในความรู้สึกผมว่าเหมือนมันจะไม่ตก 100% นะเพราะว่า ถ้าล้าง stun แค่ ไอเนี่ย ไอพุริอะ stun มัน stun ได้2ตัวใช่ป่ะพุริถ้าอาวุธ3ดาว มันจะล้างตรงนั้น1ตัวก็แปลว่ายังติดอีก1ตัว แล้วก็เมทัลไนท์ stun 3 stun 4ล้างได้1ตัวก็ stun อีก2ตัว มันก็ยังไม่ตก meta นะผมว่ารอดูตอนที่ G4 เข้ามาแล้วกันนะทุกคน นะแต่ละสถานะนะ จะล้างได้สูงสุด2ครั้งต่อ turn เอ้ย2ครั้งต่อ turn อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะรวมกันหรือเปล่าแบบ stun ธรรมดา1ครั้ง stun ชำนาญ1ครั้ง รวมเป็น2ครั้งหรือเปล่าหรือว่า stun ธรรมดานั่นก็ล้างได้2ครั้งแล้วก็ชำนาญก็ได้2ครั้งอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนหลังจากที่ตัวละครใดเคลื่อนไหวนะศัตรูแต่ละตัวที่ติดชำนาญเผาไหม้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝ่ายเรา 10% ต่อ1รอบนะซ้อนทับกันได้สูงสุด3 ชั้นนะ อันนี้ก็คือ3ซันนี่น่าจะเพิ่มจาก 10% ถ้า 3 ใช่ป่ะ มันก็น่าจะเพิ่ม 30% นะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะ เป็นตัวที่ buff damage ให้เพื่อนนะก็ เป็นตัวที่ รู้สึกว่าจะมาแก้เมทัลไนท์อีกแล้ว มาแก้เมทัลไนท์ SR บวกอีกแล้ว แต่ผม ยังว่าแก้ไม่สุดเหมือนเดิมนะสำหรับตัว G4 นะ เหมือนมันจะมาแก้แต่ก็ยังแก้ไม่สุด แต่ว่ามันก็ไม่มีตัวอะไรที่จะมาเปลี่ยนแล้วไง ประเด็นอะ ถ้าไม่ใช่เขาจะกลับไปเล่นคออัศวินแล้วก็เอา ไอ้ภูริออกอะ ถ้าเขาจะ ทำอย่างนั้นก็ได้นะ บางคนเขาอาจจะ กลับมาเล่นคอม้านะทุกคน แล้วก็เอาพูริพูริซันเนอร์ออกแล้วก็เอาเป็น G4 UR เข้ามาแทนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าบางคนเล่นเป็น ไอเกริวกันชุบนะทุกคนก็น่าจะ เมทัลไนท์ก็น่าจะไปแหละ เพราะว่าตัวนั้นน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีลบ โล่นะ ลบโล่ของ ไม่ใช่ลบโล่ดิ ลบ ไม่ย่อท้อของ เกริวกันซุป SSR บวกนะ ก็ผมว่าเกริวกันซุปก็เป็น โจทย์ที่เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากนะสำหรับ meta ต่อไปก็ถ้ายังไม่มีนะ น่าจะยังไม่มีนะยังไม่มี หรือว่าแบบ ติดไอ้นี่สีแดงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใต้ดินหรือเปล่าที่ลบโล่อะ ลบโล่อย่างเยอะอะก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ส่วนทัศนะ อันนี้ถ้าใครรู้บอกผมหน่อยนะครับ ผมเห็นเขาบอกว่า ถ้าทัตซึมากิ UR Passive Level 1 มันจะกัน stun ของ อะไรนะกัน stun ของเมทัลไนท์ SSR บวกไม่ได้ ผมก็เอ้า สรุปมันกันหรือไม่กันวะ ต้อง part 2หรอมันถึงจะกันน่ะอันนี้ผมก็ ยังงงๆอยู่นะ ใครที่รู้ก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะสำหรับไอตัวทัช UR นะ ว่ามันกันหรือไม่กันนะ เพราะว่าไป ID นนนะครับ ไป ID นนก็นนมีอยู่แล้วนะสำหรับทัตซึมากิUR นะ แต่ว่า ไปรับ เมทัลไนท์อ่ะ ไปรับ ulti เมทัลไนท์อ่ะมันอยู่ไม่ถึงครับ คือยิงแล้วตายเลยเพราะว่าไม่มีคอนะ ก็เลยยังไม่รู้ยังไม่แน่ชัดนะตรงนี้นะ ก็ใครที่รู้ก็สามารถบอกผมด้วยนะ แล้วก็ผมมีตัวดำอยู่ที่106ใบ แล้วก็ซื้อได้อีก32ใบนะ สำหรับตัวผมนะเอ้ย36ใบดิ ไม่รู้ว่าผมจะสุ่มหรือเปล่านะ เพราะว่าเดือนหน้ามันอาจจะเป็นคอใหม่ไงประเด็นน่ะ ก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่อ่ะ เผื่อมันไม่ได้ด้วยนะ ก็ ขอไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาจจะ สุ่มก็ได้ถ้าใครอยากให้สุ่มลองคอมเมนต์ดูนะครับทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะ แต่ว่าคลิปรีวิวมีแน่นอนนะไอ้เจ้า G4 นะ เพราะว่าจะยืม ID น้องนนท์มารีวิวนะสำหรับไอตัวไอ้นี่ UR นะ เพราะว่านนท์จะสุ่มนะ G4 UR เนี่ย ที่ใครคิดว่าเป็นคอนะ แต่ไม่ใช่นะ ยังไม่เป็นคอนะครับทุกคนทุกวันนี้ก็ยังไม่เป็นคอนะ ผมว่าอาจจะเป็นโบลอส S เอ้ยโบลอส UR แหละที่จะเป็นคออ่ะ น่าจะนะ ถ้าเดือนหน้าผมว่าน่าจะเป็นฮีโร่แหละ อาจจะเป็นซุยริวที่เป็นภาพหลุดมาก็ได้แบบG4 ใช่ปะแล้วมันมีซุยริวอยู่ตรงนี้แล้วมันมี ตัวอะไรนะโบลอสอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะ มันจะเรียงตามนั้นเลยก็ได้นะ อาจจะเรียงตามนั้นเลยก็ได้นะ ก็ดีนะ ก็ดี เพราะว่าเดือนหน้าก็ซุยริวลูกรัก ขอเสื้อหรือเปล่า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนก็ใครที่ลงเข้ามาแล้วก็ฝากคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็มีอะไรอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนก็ใครที่จะเอา รายละเอียด skill นะที่จะไปเปย์นะ ทุกคนก็สามารถเอาไปได้นะ ผมจะเปิด ถ้าใครไม่ทันหยุดคลิปไว้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ผม อธิบายไม่เข้าใจหรอก ผมก็ยังงง ผมยังงงอยู่เลยตอนนี้ ก็รอมันเข้ามาในตัวเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน แต่ว่าผมว่ามันหล่อเท่ดีนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ย้อมโมเดลนะ มันเปลี่ยนเลยนะมันเปลี่ยนเอาจากตัวบึ้มๆนะมาเป็นตัว กระจิต <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปรีวิวนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ